สถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนและเรียนท่านผู้ชมโควิด -19 ประการแรกกำลังหนักถึงหนักมาก นะครับการหนักถึงหนักมากของโควิด -19 นั่นหมายความว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโอกาสจะทะลุถึง 20 ล้านไหมมีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับหลังวันที่เท่าไหร่ 18 ถึง 23 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 20 ล้านผมว่าโอกาสสูงมากเลยนะครับไปแบบนี้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเอาไม่อยู่นะครับ สหรัฐอเมริกายังคงเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ นะครับโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดยุทธการนี้ขึ้นมา โดยยึดหลักชาตินิยมนะครับมุ่งหน้าในการโจมตีจีนเป็นสำคัญโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับมาเล่าสู่กันฟังการต่างประเทศตอนนี้กำลังคุกรุ่นนะ จัดว่าหนักถึงหนักมากสถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียนว่าเอเชีย นะครับกำลังเป็นเป้าหมายสำคัญในการรุกของฝั่งของประชาธิปไตย นะครับมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะจีนระงับสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน ระหว่างฮ่องกงกับศาลชาติคู่ขัดแย้งนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าจีน นะครับระงับการส่งสนธิสัญญานะครับผู้ร้ายข้ามแดนของฮ่องกง ที่ทำให้กับแคนาดาออสเตรเลียและสหราชอาณาจักรนะครับ ในการเคลื่อนไหวต่อต้านตาต่อตาฟันต่อฟัน หลังจากทั้ง3ประเทศนะครับดำเนินการแบบเดียวกันในก่อนหน้านี้เพื่อตอบโต้ปักกิ่ง เกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ ที่ใช้กับฮ่องกง นะครับซึ่งทั้ง3ประเทศก็มีมาตรการตอบโต้ นะครับจีนก็พยายามวางหลักเกณฑ์พยายามจะแบ่งแยกและปกครองในจีนแต่จีนไม่ยอม คือเขาพยายามกันไม่ให้จีนเข้าไปทำการปกครองฮ่องกงทั้งที่ฮ่องกงนั้นเป็นแผ่นดินจีน นะทั้ง3ประเทศก็ไปแทรกแซงกิจการภายใน นะครับของฮ่องกง <coughs> นะครับฮ่องกงก็มีการออกกฎหมาย ให้ จีนแผ่นดินใหญ่เข้ามาทำการควบคุมฮ่องกงได้ก็เรียกว่ากฎหมายด้านความมั่นคง อดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะครับของมาเลเซียนะครับถูกศาลจำคุก 12 ปีนะครับแพ้คดีกองทุน 1MDB หรือ One Development Berhad นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียนาจิบราซักถูกศาลสูงสุดแดนเสือเหลือง ตัดสิน นะครับให้จำคุกเวลา 12 ปีในข้อหาคอร์รัปชันหลายกระทงที่เกี่ยวข้องกับการโยงใย กรณีการอื้อฉาวยักยอกเงินหลายพันล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐจากกองทุน 1MDB นะครับหรือ One Development Berhad นะครับที่เป็นสาเหตุทำให้ นำไปสู่ การตกลงจากอำนาจของรัฐบาลของเขาเมื่อ2ปีก่อนนะครับเขายังถูกปรับเงินเป็นเงินราวๆ50ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หลังจากถูกศาลพิพากษาว่าผิดจริง ในข้อหาทั้ง7ข้อหานะครับโดยมีคดีที่ถือว่าเป็นคดีแรก ฟ้องร้องนะครับซึ่งมีอีกหลายคดีนะครับเกี่ยวกับ One Development Berhad นะครับกองทุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติซึ่งนาจิบราซักจัดตั้งขึ้นมาขณะครองอำนาจนะฮะก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง2ฝ่าย ในประเทศมาเลเซีย นะครับก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องก็เป็นนาจิบเนี่ยเป็นคนของฝั่งจีน นะครับมหาเทโมฮัมหมัดเนี่ยเป็นคนของฝั่งสหรัฐอเมริกาเกมนี้สหรัฐอเมริกาเอามาเล่นนะเล่นงานจากสหรัฐอเมริกามาก่อนแล้วก็ลามมาที่มาเลเซีย ในขณะที่คนมักกันแห่ดูทรัมป์รีทวิต คลิป กลุ่มหมออ้างไม่ต้องการสวมหน้ากากโควิด -19 นะครับสำนักข่าว CNN รายงานว่า Facebook นะครับ Twitter แล้วก็ YouTube ต้องตัดสินใจลบคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภาพของแพทย์ คณะกลุ่มหนึ่งออกมาอ้างนะครับอย่างคลุมเครือและผิดๆเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 หลังจากที่กลายเป็น คลิปนะครับ ไวรัลนะครับบนโซเชียลมีเดียนะครับแถมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังแชร์ กับผู้ติดตามถึง 48 ล้านคนนะซึ่งก็เป็น ข้อมูลแปลกๆนะที่เกิดขึ้น นะฮะทรัมป์นี่ก็ตอนหลังก็พลิกกลับให้มาสวมหน้ากาก แต่ก็ยังมีความพยายามที่ไม่ต้องการสวมนะสวมทำไมคนสวมต้องเป็นคนป่วยคนไม่ป่วยจะสวมเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะที่มหาวิทยาลัยฮ่องกงก็ไล่ออกแกนนำผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่านักเคลื่อนไหวฝักใฝ่ประชาธิปไตยรายหนึ่งในฮ่องกงนะครับเปิดเผยว่าเขาถูกมหาวิทยาลัยไล่ออก หลังจากติดคุกฐานเข้าร่วมชุมนุมที่ ในมหาวิทยาลัย นะครับ ต้านรัฐบาลความเคลื่อนไหวที่รับการยกย่องจากสำนักข่าวจีนประจำเขตปกครองพิเศษนี้เขาชื่อเบนนี่ไถ นะครับศาสตราจารย์ด้านกฎหมายวัย 56 ปีคร่ำครวญกรณีถูกมหาวิทยาลัยฮ่องกงไล่ออกและกล่าวหา พวกผู้บริหารด้านการศึกษายอมอ่อนข้อให้แก่แรงกดดันทางการเมืองซึ่งตอนนี้จีนก็กำลังเริ่มเข้าสู่กระบวนการกวาดล้าง กลุ่มที่อยู่ตรงข้ามเข้ามาทำการแบ่งแยกและปกครองประเทศของตัวเองก็จัดหนักเลยฮะสีจิ้นผิงไม่ธรรมดา นะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งฮะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยต่างฝ่ายต่างเอาปืนจี้นาทีผู้ขับขี่เผชิญหน้าม็อบนะฮะต้านเหยียบสีผิวในสหรัฐอเมริกา นิวยอร์กโพสต์นะครับรายงานว่าผู้ประท้วงและผู้ขับขี่รายหนึ่งเจรจากันอย่างตึงเครียด บริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งในเมืองยูจีนนะครับรัฐ ออริกอน ต่างฝ่ายต่างเอาปืนเล็งเข้าหากัน ภาพเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในระหว่างการชุมนุมต่อต้านการเหยียดสีผิวนะกลับมาโหมกระพืออีกครั้งในสหรัฐอเมริกานะครับเชื่อล่าสุดนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการชุมนุมการเหยียดสีผิวกำลังเกินกว่าเหตุของตำรวจ นะครับมีรถคันหนึ่งก็เข้าไปยังจุดเกิดเหตุมีการชุมนุมพร้อมกับ ออกคำสั่งให้พวกชุมนุมออกไปจากบริเวณแยกที่พวกเขากำลังจะแล่นผ่านก็เลยเป็นเรื่องของการปะทะกันเกิดขึ้น เอาปืนจ่อกันไปก็เอาปืนจ่อกันมานะฮะก็ คนละดอกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยิงกัน นะครับในขณะที่สัญญาณในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะชัดเจนฮะโควิด -19 ในฟลอริดาเอาไม่อยู่ นะครับตายรายวันสูงนะครับเท็กซัสยอดติดเชื้อทะลุ 400,000 คน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สำนักรายงานว่าฟลอริดารายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ สูงสุดนับตั้งแต่วันอังคารตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับสะสมในเท็กซัสพุ่งเป็น 40,000 รายโหมกระพือความกังวลว่า สหรัฐนะครับกำลังหมดหนทางในการเข้าควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 นี่ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ราคาน้ำมันแล้วก็หุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังปิดลบนะครับทองคำขึ้นอีก13ดอลลาร์ทำนิวไฮต่อเนื่องกังวลความเชื่อมั่น ของผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกา Market Watch กับ AFP นะครับรายงานว่า ราคาน้ำมันขยับลงต่ำสุดในรอบ1สัปดาห์ นะครับจับตาข้อมูลคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานหลังจากมีข่าวของสภาคองเกรสยังคงมีความเห็นต่างในมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบใหม่ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ในขณะที่ทองคำทุบสถิติสูงสุดนะครับตลอดการต่อเนื่องจากตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นในอเมริกันนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจฮะเพราะว่าตอนนี้ ราคาทองพุ่งแบบนี้ฮะโอกาสจะเกิดสงครามเกิดขึ้นสูงฮะสหรัฐอเมริกาพยายามจะยั่วยุทุกอย่างให้เกิดสงครามในระหว่างนี้คนก็เทขายทองกัน นะครับเศรษฐกิจยิ่งปั่นป่วนและสับสนมากขึ้น ในขณะที่จีนก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่101รายนะครับสูงสุดในรอบ3เดือนด้านผู้ว่าฮ่องกงเตือนโควิด -19 จ่อระบาดหนักซ้ำ รอยเตอร์รายงานว่าจีนพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่101ราย บนถนนแผ่นดินใหญ่นะครับตั้งแต่วันที่18กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นสถิติรายวันสูงสุดตลอดกว่า3เดือนครึ่งขณะที่ผู้ว่าฮ่องกงฮะ ประกาศเตือนว่าโควิด -19 กำลังจะกลับมาระบาดอีกครั้งตัวเลขตอนนี้ก็ทะลุ17ล้านไปแล้วสูงมากนะครับในขณะที่สวรีพับลิกันนะครับก็หวั่นว่า TikTok ฮะ จีนจะใช้เป็นเครื่องมือในการ ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวุฒิสมาชิกรีพับลิกันนะครับออกมากดดันแบนแอปพลิเคชัน TikTok โดยขอให้รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พิจารณาอย่างจริงจังถึงความเสี่ยงนะครับของแอปพลิเคชันนะครับสั้น ยอดฮิตที่สัญชาติจีนตัวนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือแทรกแซง ศึกเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นสวคนหนึ่งเขาก็กลัวว่าจะเป็นประเด็นใช้มาในการโจมตี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้ Facebook กับ Twitter เป็นสำคัญในการโจมตี ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการปล่อยเงินกู้จำนวน 765 ล้านพลิกธุรกิจโกดักสู่การผลิตยารักษาโรค สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาอนุมัติวงเงิน 765 ล้านบาท นะครับ 24,000 ล้านบาทนะครับบริษัท Eastman Kodak ผู้ผลิตฟิล์มถ่ายรูปยักษ์ใหญ่นะครับปรับการดำเนินธุรกิจหันมาผลิตสารประกอบที่ใช้ในการรักษาโรค ท่ามกลางโควิด -19 เงินกู้ที่รับจากหน่วยงานของความร่วมมือทางการเงินเพื่อการพัฒนาของประเทศ จะถูกนำไปจัดตั้งเป็นบริษัทโกดัก ฟาร์มา ชูติคอลนะครับ เพื่อที่จะผลิตสารออกฤทธิ์นะครับทางเภสัชกรรมที่สำคัญยิ่งยวด แต่เกิดสภาวะขาดแคลนเรื้อรังในระดับชาตินี่ก็เป็น สิ่งที่สหรัฐทำอยู่ นะครับใน สิงคโปร์ปรากฏว่าหลานชายลีกวนยูถูกลงโทษฐานหมิ่นศาลนะครับหลังโพสต์วิพากษ์วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมแดนลอดช่องนะฮะศึกครอบครัว ของลี สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าลี เซิงอู่นะครับนักวิชาการประจำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นหลานชายของผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ลีกวนยูนะครับและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันลีเซียนซุง นะครับถูกตัดสินลงโทษในข้อหาหมิ่นศาลหลังโพสต์ Facebook นะครับ วิพากษ์วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมในสิงคโปร์ที่ยุ่งเหยิงของตระกูลหลี่ AFP รายงานว่านักวิชาการประจำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นหลานชายของผู้ก่อตั้ง สิงคโปร์นะครับลีกวนยูและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันลี เชียนซุงนอกจากนี้ยังถูกสั่งปรับเป็นเงินจำนวน 15,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราว 11,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจากศาลสูงสุดสิงคโปร์ในคดีในปี 2017 ที่เขาโพสต์กล่าวถึงรัฐบาลสิงคโปร์นะครับนั้นเป็นพวกชอบค้าคดีความอย่างมากและมีระบบศาลที่คล้อยตาม นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก สถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนและเรียนท่านผู้ชมโควิด -19 ประการแรกกำลังหนักถึงหนักมาก นะครับการหนักถึงหนักมากของโควิด -19 นั่นหมายความว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโอกาสจะทะลุถึง 20 ล้านไม่มีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับหลังวันที่เท่าไหร่ 18 ถึง 23 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 20 ล้านผมว่าโอกาสสูงมากเลยนะครับไปแบบนี้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเอาไม่อยู่นะครับ สหรัฐอเมริกายังคงเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ นะครับโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดยุทธการนี้ขึ้นมา โดยยึดหลักชาตินิยมนะครับมุ่งหน้าในการโจมตีจีนเป็นสำคัญโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน การโจมตีทางการเมืองครั้งนี้เป็นยุทธการ ที่สหรัฐอเมริกากำลังเร่งเร้ายั่วยุ จีนเป็นสำคัญสาเหตุที่ต้องยั่วยุจีนเพราะตอนนี้เขามีการเอากองกำลังทหารของสหรัฐอเมริกากว่า 12,000 นาย มาตรึงกำลังที่บริเวณทะเลจีนใต้ นะครับโอกาสจะเกิดสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั้นสูงมาก นะครับในทะเลจีนใต้เพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็เราจะเข้าทำการยึดหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่จีนทำการครอบครองอยู่ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยอ้างประกาศการซ้อมรบ นะครับบริเวณทะเลจีนใต้ถ้าเกิดสงครามโอกาสที่จะเป็นสงครามเอเชียบุรพาโอกาสจะเกิดขึ้นอีกครั้งสูงครับ นะครับในขณะที่สถานการณ์ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเลยทองกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติเรียกว่าทะลุนิวไฮ 30,000 กว่าบาทในประเทศไทยนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันกำลังต่ำลงซึ่งมีการบีบนะครับในกลุ่มโอเปก นำโดยซาอุดิอาระเบียเป็นสำคัญทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าสถานการณ์ขณะนี้ที่มีการปิดสถานทูตสหรัฐในประเทศจีนและปิดสถานทูตจีนในสหรัฐอเมริกานะครับที่เริ่มต้นเปิดเกมนี้จากสหรัฐอเมริกาก่อน นะครับคราวนี้จีนก็ทำการตอบโต้3ประเทศแคนาดาอังกฤษนะครับแล้วก็ประเทศข้างเคียงนะครับที่เข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาเล่นงานฮ่องกง สถานการณ์ลักษณะเช่นนี้กำลังเป็นประเด็นบานปลายฮะใช้หลักที่เรียกว่าสงครามอาวุธกำลังจะเกิดขึ้นฮะใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองในฮ่องกงจีนก็ไม่สน มายังไงไปอย่างนั้นนะครับ ก็เรียกว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันสถานการณ์แบบนี้ใครลงมือก่อนใครยิงกระสุนลูกแรกก่อนก็จะเป็นชนวนในการเกิดสงครามเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2563 ราวประมาณเดือนกันยายนเป็นต้นไป มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลย นะครับที่จะเกิดสงครามในเอเชียบูรพานั่นหมายความว่าจะส่งผลต่อสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ